สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพา FC มาชมรถแทรลเลอร์นะ ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 42 MOTOR EXPO 2025 นะฮะ ที่เมืองทองธานี รถคันนี้ เป็น EV 100% นะฮะเป็นรถ แทรลเลอร์ โอ้สามารถ วิ่งได้ถึง 400 กว่ากิโลนะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เรียกได้ว่า เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าใช้ เป็นระบบ ไฟฟ้านะครับทุกคนครับ ในยุคปัจจุบันนี้รถหลายๆค่ายก็ ใช้ระบบ พลังงานไฟฟ้ากันเยอะนะครับ มันจะเป็นรถยนต์รถเก๋ง รวมไปถึงรถแทรลเลอร์นะฮะเนี่ย ก็มีมาจัดแสดงให้หลายๆคนได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับที่ เมืองทองธานีนะฮะ งาน MOTOR EXPO 2025 นะ